สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสาม วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู ต้น มุกเลี่ยมทองนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกหน่อแตกลำต้นใหม่มา แต่สังเกตดูนะครับ ต้นแม่จะยืดยาวมากนะ ลำต้นยาวสูงชะลูดไม่สวยไม่งาม ถ้าเราจะตัดไปชำเลยนี่ มันก็อาจจะเหี่ยวจะเฉากว่าจะฟื้นตัว เราจะมีวิธีทำยังไงที่ให้เขาออกรากก่อน แล้วค่อยไปปลูกเพื่อลดการเหี่ยวเฉา ก็ มาดูวิธีการนะครับ วัสดุที่เราใช้จะเป็นขุยมะพร้าวเช่นเคยนะครับ แช่น้ำไว้สักคืนนะครับ แล้วเราก็ บีบออกหมาดๆมาใส่ถุง จะใช้ถุงที่ใบใหญ่กว่าการตอนกิ่งทั่วๆไป เพราะลำต้นของ มุกเลี่ยมทองนี่ ค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปพอประมาณครับ ไม่ถึงกับเต็มถุงมากครับ เท่านี้ก็เพียงพอ แล้วใช้ยางมัดนะครับ ตรงปากถุง ให้สนิท ถ้าไม่มียางก็ใช้เชือกฟางก็ได้ครับ แต่ถ้ายางเวลาแกะออกเดี๋ยวมันจะ ขาดง่ายกว่าครับ มันก็จะทำงานสะดวกตอนเราแกะไปปลูก มัดเสร็จนะครับ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะทำการ ตอน การตอนเราไม่ต้องคว้านกิ่งคว้านลำต้นเลยนะ เราก็ปาดถุงครับ ออกเป็นครึ่งหนึ่งจากบนมาล่าง แล้วก็แบะออก อาจจะต้อง บีบน้ำออกสักหน่อยให้มันเหลือหมาดๆถ้าน้ำขังเยอะเกินไป รากก็จะออกลำบาก รากออกยากครับ หลังจากนั้นก็ไปหุ้มส่วนลำต้นที่ตัดถัดลงมาจากกาบใบ ตัวบนนะครับ แล้วก็มัดด้วยเชือกฟาง จุดบนหนึ่งจุด จุดล่างหนึ่งจุด อันนี้ขอแนะนำว่าให้มัดให้แน่นเลยครับ เพื่อให้รากเขาเวลารากออก มันจะรากไม่ขาดทำให้ติดได้ไวครับ คือถ้าเรามัดไม่แน่นเวลามีอะไรไปชนมันอาจจะกระดุกกระดิกลูดลงมาทำให้รากขาดได้ครับ มัดข้างบนเสร็จแล้วหนึ่งจุดก็มามัดข้างล่างอีกหนึ่งจุด เราจะใช้เชือกฟางที่ยาวๆก็ได้ครับ เพื่อจะทำให้เราสามารถดึงได้ง่าย มัดได้แน่นขึ้น ก็เสร็จเรียบร้อย มาดูต้นที่ผมได้ทำไว้ครับ ทำไว้ก่อนหน้านี้นะ ต้นนี้ก็ยืดเหมือนกัน เนี่ย รากก็ออกแล้วครับ รากออกมาแล้ว เราตัดไปปลูกได้เลยครับแบบนี้ ก็เมื่อเราตัดช่วงมีรากไปปลูก ต้นไม้ก็จะมีการฟื้นตัวได้ไว เพราะมีรากดูดซึมอาหารดูดซับอาหารได้ไว ครับ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง ตัดไปปลูกแนะนำให้ตัดเฉียงนะครับ ตัดเฉียงน้ำเวลารดน้ำ มันจะได้น้ำไม่ไปค้างที่ยอดต้นพันธุ์เก่า รดน้ำมันก็จะไหลสโลปไปเลย โอกาสเน่าก็จะน้อยลงนะครับ รากออกมาแล้ว ก็เราไปทำตามกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากเกร็ดเล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ